ซื้อกระจายทุกเมืองเลย
เล็กๆน้อยๆ
อันนี้ยังน้อยแล้วนะคะเล็กๆน้อยๆ
ให้กับ นี่ชื่อณเดชน์นะครับณ
โอเค
เดชน์
Thank you very much from all of us.
ณเดชน์ เป็นทั้งเจ้าของ
You want to give them a hug?
รถ นะฮะเป็นทั้งเจ้าของ เป็นครูสอนสกีเป็นครูไบค์เป็นหลายๆอย่างเนี่ยแล้วก็เป็นคนขับรถให้กับเราทริปนี้ครับ
ไปเดี๋ยวเรากลับมาที่รถสิบโมงนะ
เอ่ย
ใช่ค่ะ
อะไรเอ่ย
เป็นอ่าฟิชเค้กค่ะทอดมันปลานะคะเชิญค่ะ
ทอดมันปลาใครทำครับอันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม อือหือ ทอดมันนะเครื่องแกงถึง นะฮะ สลัดกุ้ง
ขออนุญาตโต๊ะให้นะคะ
อืม <laughs> รสชาติจัดจ้านดีจังเลย ครับ ใช้โป๊ผัดไข่ครับ อือหือ อืม ดีครับ มะม่วงมั่ง อืมรสชาติไม่เหมือนนะ เขาบอกเป็นมูสฟักทอง อาหารว่างครับอาหารว่าง เป็นพายแกงฮังเล อืม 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 เชฟอะไรนะครับชื่อเชฟอะไรนะครับ
เชฟโบค่ะ ร้านอาหารโบราณ
อ๋อเชฟโบ
ร้านอาหารโมรา
เชฟโมลา
ร้านอาหารโมรา
ร้านอาหารโมลา เชฟโบ อืม ก็เป็นเมนูอาหารไทยยุคใหม่ เอาแกงฮังเล มาใส่ในพาย อร่อยดีฮะ